สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์ธีร์ธวัชบัวทองครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องวิธีการวางมือบนขลุ่ยกันนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนวิธีการวางมือบนขลุ่ยนั้น เราจะต้องรู้จักส่วนประกอบของขลุ่ยกันก่อน ส่วนประกอบของขลุ่ยนะครับ ด้านหน้าเราก็จะมีปากขลุ่ย รูบังคับเสียง รูร้อยเชือก และด้านล่างของขลุ่ยนะครับ นักเรียนบางคนเนี่ย นะครับ ก็ยังสับสนว่า ด้านไหนด้านเป่า อันไหนด้าน ที่เป็นข้างล่างนะครับ ในส่วนขลุ่ยนั้นเราจะอยู่ด้านบนนะครับ ไปดู ส่วนประกอบของขลุ่ยด้าน ด้านหลังกันนะครับ ก็จะมีรูปากนกแก้ว รู นิ้วค้ำ และรูร้อยเชือกครับ ทุกองค์ประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูต่างๆนั้นมีผล นะครับ ในเรื่องระบบเสียงขลุ่ย ทั้งหมดเลย เว้นนะครับ เว้นแต่ รูร้อยเชือกนะครับ จะใช้ สำหรับแขวนและเก็บขลุ่ยเท่านั้น โดยปกตินั้นจะมีแค่สองรู แต่ตอนนี้นะครับขลุ่ยพลาสติกก็จะมีเจาะเป็นทั้งหมดสี่รูให้กับพวกเรา ซึ่งนักเรียนบางท่านยัง มีความกังวลในเรื่องของการปิดรูอยู่นะครับ เราจะไม่ใช้ตรงรูร้อยเชือกกันนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการวางมือบนขลุ่ยนะครับ หลักการมันก็จะมีอยู่ว่า เราจะใช้ มือด้านขวาครับอยู่ข้างบน โดยมือด้านนะครับ เราจะไม่ใช้นิ้วก้อยในการปิดรูบังคับเสียง ดังรูปภาพต่อไปนี้ครับ นักเรียนจะให้ข้อสังเกตว่า นะครับ ในรูปภาพเราจะมีเครื่องหมายกากบาทนะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่ใช้นิ้วก้อย นะครับมาสเตอร์ก็จะแบ่งให้พวกเรานะครับ เป็น บนและมือล่างกัน นะ ไปดูกันนะครับ มือบนนั้นเราจะใช้ทั้งหมดสี่นิ้วครับ ก็จะเป็น ชี้กลางนาง และนิ้วโป้งอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะเหลืออีกสี่รูด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นมือซ้ายนะครับ หรือมาสเตอร์เรียกว่ามือล่าง เมื่อเราปิดครบแล้วนะครับ ก็จะเหมือนในรูปภาพนะครับ จะได้เสียงดังต่อไปนี้ครับ เสียงแรกก็คือ เสียงโดครับ เห็นไหมครับ ในรูปภาพ ถ้านักเรียนปิด ครบสนิททุกรูนะครับ เราจะได้เสียงต่ำ นะครับ เราจะต้องใช้ลมยังไง เราจะต้องทำอย่างไรนะครับ ในเบื้องต้น นักเรียนอาจจะต้องสำรวจนิ้ว ว่ารูในแต่ละรูที่เราปิดไปนั้น นะครับ ให้เรานะครับสำรวจให้ดี ไม่งั้นเราจะปฏิบัติเสียงขลุ่ย ไม่ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เสียงแรกเราก็จะได้กับเสียงโด เสียงต่อไปครับ เราจะเปิดนิ้วก้อยออก เราก็จะได้เท่ากับเสียงเลครับ ต่อไปครับ เสียงมีครับเราจะเปิดนิ้ว ในการใช้ลมนะครับ มือล่างนั้นค่อนข้างที่ใช้ลมที่ ค่อนข้างที่จะเบาๆนะครับออกมาปานกลางพอประมาณ นะครับเมื่อเราเปิดนิ้วกลางออกครับ เราก็จะได้เสียงฟา นะครับต่อไปครับถ้าเราเปิด ที่ออกครับ เราจะได้เสียงซอนครับ หลักการเบื้องต้นในการจำระบบเสียงระบบนิ้วขลุ่ยนะครับ เราก็จะจำทั้งหมด สามเสียงด้วยกันคือเสียงโดต่ำ เสียงซอนและโดสูง นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องมือบนกัน นะครับมือบนเมื่อเราปิดทั้งหมดแล้วนะครับใช้ทั้งหมดแล้วเนี่ยสี่นิ้วเนี่ยชี้กลางนางและนิ้วโป้ง นะครับก็จะได้เท่ากับเสียงซอนนะครับ อ่ะทีนี้ต่อไปเมื่อเราเปิดนิ้วนางออกครับ เราก็จะได้เสียงลา นะครับต่อไปครับ เปิดนิ้วกลางออก เราก็จะได้เสียงทีขณะนี้เราอยู่ที่นะครับการปิดรูบังคับเสียงกับรูนิ้วค้ำนะครับก็คือนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง นะครับ อ่าเสียงสุดท้ายนะครับคือเสียงโดสูง ให้ข้อสังเกตว่า เราจะเปิดนิ้ว ด้านหน้าทั้งหมดเลย จะมีเสียงสุดท้ายเท่านั้นนะครับจะแตกต่างกับขลุ่ยสากลนะครับ เราจะเปิดนิ้วโป้งกัน นะครับก็จะได้เท่ากับเสียง โดสูง นะครับรูปภาพนะครับ ข้อ สังเกตนะครับในการปฏิบัติขลุ่ย มาสเตอร์อยากจะฝากไว้นิดหนึ่งว่า นะเราต้องสำรวจ ในเรื่อง นิ้วนะครับการวางนิ้วขยับนิ้ว ให้ตรงกับรู มีรูออกมาโผล่มานิดนึงนะครับแล้วมันก็จะเป็นปัญหาสำหรับ การปฏิบัติเครื่องดนตรีขลุ่ย ถ้าโผล่รูโผล่มานิดนึงมันก็จะทำให้เราเนี่ย ระบบเสียงไม่ได้ นะครับ ท้ายนี้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะมีคลิปวิดีโอในการให้เสียงเบื้องต้นให้กับพวกเรา ได้ดูด้วยนะครับขอบคุณมากครับ